สวัสดีครับร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ น้องปอมนะ น้องสีสวยน้องสีเท่มากเลย ไม่เคยเห็นน้องน้องปอมสีแบบนี้มาก่อนเลยนะ เท่ไหมตาก็สวย ตาก็เท่ตาสองข้างนี่ไม่เหมือนกันนะ เท่จังเลยดูสิ <laughs> อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ เจ้าของอยากได้เป็นทรงขนสั้น เพราะว่าตัวเจ้าของเองนะครับกำลังจะคลอดลูกนั่นเอง ก็อยากให้ ตัดขนให้น้องเป็นทรงขนสั้นจะได้ดูแลง่ายนะครับ เพราะว่าต้องเอาเวลาไปดูแลเด็กน้อยที่กำลังจะคลอดนะ ส่วนน้องหมาก็จะตัดเป็นทรงขนสั้น เป็นทรงบูนะครับ เพื่อที่จะลดปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงขนฟุ้งกระจายในบ้านด้วยนะครับ จะได้ทำความสะอาดได้ง่าย อาบน้ำเป่าขนแห้งไวด้วยครับ ขนไม่ฟุ้งกระจาย ไปทั่วบ้านติดโซติดเสื้อผ้าติดโซฟานะ จะได้ไม่ตันในช่องแอร์ด้วย อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ใครมีปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงขนฟุ้งกระจายนะครับของสุนัขและแมวติดต่อเราได้ครับ แต่ไปส่งขนสั้นดูแลง่ายครับ เบอร์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับว่าตัดขนให้น้องเสร็จแล้วเป็นยังไง นี่เป็นทรงขนสั้นของปอมนะครับพี่ช่างกำลังแต่งหน้ากลมให้ไว้สะโพกนะครับ ตัวสั้นเหลือหนึ่งเซนลดปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงขนพันกัน ขนฟุ้งกระจาย ติดเสื้อผ้าติดเข้าไปในระบบทำความเย็นนะครับ ทรงขนสั้นก็จะได้ดูแลง่ายยิ้มเชียวลูก ดูแลง่ายนะครับ อาบน้ำเป่าขนแห้งไวแปรงขนได้อย่างทั่วถึงด้วยนะครับ ลดปัญหาเรื่องการสะสมความร้อนในร่างกาย <laughs> ยิ้มหวานจ้ะ ลดการสะสมเห็บหมัด ลดการสะสมความอับชื้นที่ทำให้เกิดกลิ่นอับแล้วก็ผื่นแดงผื่นคันด้วยนะครับ
หน้ามันนอนมันแรกเนี่ย
ที่สำคัญก็คือเจ้าของ
หน้าสวย
อยากให้ตัดทรงขนสั้น เพราะว่าที่บ้านกำลังจะมีสมาชิกใหม่นะครับ คุณแม่กำลังจะคลอดลูกนั่นเอง หนูกำลังจะมีน้อง คุณแม่ก็เลยอยากให้ตัดทรงขนสั้นให้จะได้ดูแลง่ายนะ ดูแลสุนัขง่ายก็จะมีเวลาดูแลเด็กทารกมากขึ้นด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีนะว่าตัดขนให้น้องเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ
แล้วนะคะน้องหมามาอาบน้ำตัดขนนะ ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขนะคะเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะ ไม่ใช้ยาซึม ไม่วางยาสลบนะ กลับบ้านได้